มิถุนายน 2566 วันรับปริญญา สวัสดีเพื่อนๆที่รัก ในช่วงเวลานี้ของปี นักศึกษาจบใหม่ทั่วโลก มีโอกาสเฉลิมฉลองความสำเร็จทางวิชาการของพวกเขา ด้วยพิธีสำเร็จการศึกษา การสำเร็จการศึกษามักจะทำให้เกิดความรู้สึกมากมายสำหรับบางคน ความรู้สึกเหล่านี้อาจรวมถึงความรู้สึกถึงความสำเร็จในสิ่งที่พวกเขาได้รับ สำหรับคนอื่นมันอาจนำมาซึ่งความเศร้าโศกเล็กน้อย เพราะมันเป็นสัญญาณของการสิ้นสุดของบทหนึ่งในชีวิต ช่วงเวลานั้นยังนำมาซึ่งความสุข ความตื่นเต้น ความกังวลใจ ความลังเลใจ และความคาดหวังเกี่ยวกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคต เมื่อบทใหม่เริ่มต้นขึ้น วันจบการศึกษาในแง่ของพลังงาน หลายคนโดยเฉพาะเวชาเวอร์กำลังประสบกับความรู้สึกเดียวกันขณะนี้ ถึงเวลาจบการศึกษาแล้ว ผู้ที่เลือกเส้นทางการเติบโตส่วนบุคคล จะสังเกตเห็นว่าตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ 2566 เร็วกว่านั้นสำหรับบางคน ถึงกลางเดือนพฤษภาคม สิ่งต่างๆดูท้าทายกว่าปกติมาก แผนการสอนและข้อสอบที่จักรวาลมอบหมายให้ เรารู้สึกหนักกว่าเดิมมาก และบางครั้งก็ไม่ยุติธรรมด้วยซ้ำ แน่นอน เมื่อใดก็ตาม ที่ความท้าทายเหล่านี้ปรากฏขึ้น เราจะไปที่เครื่องมือทางจิตวิญญาณ บางครั้งที่เราได้รับในช่วงหลายปีที่ผ่านมา ในระหว่างการเดินทางเพื่อการบำบัดทันที แต่ในขณะที่ทุกอย่างเริ่มสงบลงเล็กน้อย และดูเหมือนจะได้รับการแก้ไข การมอบหมายที่ท้าทายอีกครั้งก็ปรากฏขึ้นมาแทนที่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งวิธีที่สนุกน้อยลงในการตอบสนองต่อความท้าทาย ซึ่งเราคิดว่าเราจะเอาชนะได้นั้นกลับมาเต็มกำลัง ผลักดันให้เราตั้งคำถามว่าเรากำลังขยายตัวในทางใดทางหนึ่งจริงๆหรือไม่ ขอความช่วยเหลือ ในช่วงเวลาเหล่านี้ หลายคนที่อ่อนไหวและเห็นอกเห็นใจต่อพลังงาน จะพยายามโน้มน้าวตนเองและคนอื่นๆว่า พวกเขากำลังเก็บทุกอย่างไว้ด้วยกัน แม้ว่าพวกเขาจะรู้สึกไม่สมดุลก็ตาม เป็นเรื่องปกติที่จะละทิ้ง ฉันจัดการได้ เบื้องหน้า ความเชื่อที่ว่าเราต้องคิดทุกอย่างออก และเพียงแค่ขอความช่วยเหลือ หลังจากพยายามเก็บทุกอย่างไว้ด้วยกัน ในช่วง 2-3 เดือนที่ผ่านมา พวกเราหลายคนมาถึงจุดแตกหัก ซึ่งช่วยให้เราปลดปล่อยความกดดันจากชีวิต และยอมจำนนและไหลไปกับพลังงานในปัจจุบัน แม้ว่าการเยียวยาและการเปลี่ยนแปลงที่ดีจะเกิดขึ้นตามประสบการณ์ดังกล่าว แต่การขอความช่วยเหลือไม่เพียงแค่ทำหน้ากล้าหาญและพูดว่าทุกอย่างสมบูรณ์แบบ ก็สามารถคลายความกดดันลงได้บ้าง การประทุครั้งใหญ่ไม่จำเป็นต้องเกิดขึ้น เพื่อให้มีการขยายตัวตามมา หากคุณเคยประสบกับสิ่งที่คล้ายกันนี้ ขอให้รู้ว่าคุณไม่ได้อยู่คนเดียว ฉันจะชวนคุณลองนึกย้อนกลับไปตอนที่คุณกำลังจะเรียนจบ คุณจำได้ไหมว่าเกิดเรื่องวุ่นวายขึ้นได้อย่างไร 2-3 เดือนสุดท้ายของการเรียน ไม่ว่าจะเป็นการสอบทำโปรเจกต์ให้สำเร็จ เข้าร่วมกิจกรรม หรือดูแลเรื่องอื่นๆที่จำเป็นต้องทำให้เสร็จก่อนที่คุณจะจบการศึกษา ทุกอย่างคงรู้สึกหนักใจใช่ไหมล่ะ ครั้งถึงวันรับพระราชทานปริญญาบัตรจริงๆ เมื่อกำลังจะเดินไปรับพระราชทานปริญญาบัตร ทั้งที่รู้ลึกๆว่ากำลังจะเริ่มต้นบทใหม่ในชีวิต ความลำบากยากเข็ญที่ฝ่าฟันมา จุดนั้นสลายไปทันที ในตอนนั้นคุณคิดกับตัวเองด้วยซ้ำว่า ฉันจะทำมันทั้งหมดอีกครั้ง เพื่อนเอ๋ย เพื่อนๆที่รัก นั่นคือที่ที่เราอยู่ตอนนี้ เรายินดีด้วยกับเพื่อนๆที่เข้าร่วมกิจกรรมกับเรา ไทม์ไลน์ใหม่เริ่มต้นขึ้น บทเรียนที่เราได้เรียนรู้ อาจดูท้าทายกว่าเดิม เพราะเราจำเป็นต้องปรับตัวให้มากที่สุด เพื่อให้ทันวันรับปริญญาที่กำลังจะมาถึง วันรับปริญญาเป็นเหมือนพอร์ทัลพลังงาน เพราะทำหน้าที่เป็นจุดสิ้นสุดของไทม์ไลน์หนึ่ง และเป็นจุดเริ่มต้นของอีกไทม์ไลน์ การสำเร็จการศึกษาโดยเฉพาะนี้นำเราไปสู่สภาวะจิตสำนึกที่สูงขึ้น เรากำลังสอดคล้องกับศักยภาพที่มากขึ้นของตัวตนที่แท้จริงของเรา และจุดประสงค์สูงสุดของเรา กว่าจะมาถึงที่นี่ได้ ใช้เวลามากมายในการขัดเกลา แต่เราอยู่ที่นี่ แม้ว่าบางคนอาจไม่รู้สึกเช่นนั้น แต่เราได้ประสบความสำเร็จอย่างมาก ในแง่ของการยกระดับจิตสำนึกของเรา ใช่ เราจะประสบความสำเร็จมากขึ้นต่อไป อย่างไรก็ตาม สิ่งสำคัญคือต้องใช้เวลาเพื่อเฉลิมฉลองว่าเรามาไกลแค่ไหนแล้ว การรักษาผ่านความเงียบ ช่วงใกล้วันรับปริญญา มักจะมีช่วงหนึ่งที่เราอยากครุ่นคิดมากขึ้น การฟังและการอยู่นิ่งๆ เป็นยาหม่องสำหรับจิตวิญญาณ เพราะมันช่วยเติมเต็มและหล่อเลี้ยงเราในระดับแกนกลางที่ลึกที่สุด หากคุณโหยหาความเงียบ ให้เวลาตัวเองได้ใช้เวลาเพื่อตัวเอง ออกห่างจากเสียงอึกกระทึกของโลก ไม่จำเป็นต้องเร่งรีบ นี่คือเวลาพักผ่อนและฟื้นฟูร่างกายของคุณ หลังจากเรียนจบได้ไม่นาน ประสบการณ์ใหม่ๆ คุณอาจได้เพาะเมล็ดสำหรับประสบการณ์เหล่านี้ เพื่อเริ่มแสดงออกมาในชีวิตของคุณแล้ว สิ่งนี้สามารถแสดงเป็นการทำสิ่งที่คุณไม่เคยทำมาก่อน การเริ่มต้นโครงการใหม่ งาน ความสัมพันธ์ หรือระเบียบการเยียวยา การออกจากเขตความสะดวกสบายของคุณ มุ่งมั่นที่จะทำตามความสุขของคุณ หรือสิ่งอื่นใดที่ขยายขอบเขตของคุณ ในช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ มักจะมีช่วงเวลาสะท้อนกลับเกิดขึ้น ทำให้เราหวนนึกถึงประสบการณ์อันลึกซึ้งทั้งหมดที่นำพาเรามาถึงจุดที่เราอยู่ในการเดินทางปัจจุบัน หลายๆ ครั้ง ช่วงแห่งการเปลี่ยนแปลง สามารถดึงเอาอารมณ์ต่างๆออกมา ตั้งแต่ความสุขล้นๆ ไปจนถึงช่วงแห่งความเศร้า ย้อนไปถึงเสียงหัวเราะ และทุกอย่างในระหว่างนั้นเป็นเรื่องปกติอย่างยิ่ง ที่จะสัมผัสกับอารมณ์เหล่านี้พร้อมกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเราย้ายออกจากวิถีชีวิต และความเป็นอยู่ที่เราคุ้นเคยมานาน กุญแจสำคัญในการก้าวผ่าน ช่วงเปลี่ยนผ่านอย่างง่ายดายและสง่างาม คือการรักเส้นทางของเราผ่านทุกสิ่งที่เรากำลังประสบ ใช่ นั่นรวมถึงการรักตัวเองผ่านทุกอารมณ์ การประสบกับอารมณ์ที่รู้สึกไม่สมดุลมากขึ้นเล็กน้อย หรือทุกที เป็นเพียงข้อเสนอแนะว่าเรากำลังก้าวผ่านการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ร่างกายทางอารมณ์ของเรากำลังปรับเทียบใหม่กับความเป็นจริงใหม่ที่เรากำลังสร้างขึ้น เต็มสปีดไปข้างหน้า ดังที่กล่าวไปแล้ว ฤดูอุปราคาครั้งล่าสุดที่เพิ่งผ่านไป กำลังช่วยให้เราเข้าสู่เส้นเวลาใหม่อย่างรวดเร็ว ซึ่งสะท้อนถึงแนวทางชีวิต ที่มีหัวใจเป็นศูนย์กลางมากขึ้น เนื่องจากขณะนี้พลังงาน มีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว สิ่งสำคัญคือ ต้องมีความชัดเจน ในสิ่งที่เราต้องการอย่างแท้จริง ก่อนที่มันจะเป็นรูปเป็นร่างในความเป็นจริงของเรา หลายคนสังเกตเห็น ว่าทันที ที่เราคิดถึงบางสิ่ง สิ่งนั้นจะปรากฏจากนั้นไม่นาน หากคุณรู้สึกว่าสิ่งต่างๆมากมายสำหรับคุณ ใช้เวลาเล็กๆน้อยๆในแต่ละวัน แสดงความขอบคุณต่อพร ที่คุณมีอยู่แล้วในชีวิต สิ่งนี้ช่วยให้จิตใจเปิดกว้างขึ้น เพื่อจดจ่อกับสิ่งที่ได้ผล ในชีวิตของเรามากขึ้น แทนที่จะเป็นสิ่งที่ไม่ได้ผล เชื่อในสัญชาตญาณของเรา เมื่อเคลื่อนเข้าสู่ ศูนย์หัวใจมากขึ้น ไว้วางใจ ในสัญชาตญาณของเราจะง่ายขึ้น เมื่อเลือกที่จะไว้วางใจ และฟังสัญชาตญาณของเรา ทุกอย่างจะเริ่มสอดคล้อง เข้าที่ เมื่อเราไม่ฟังสัญชาตญาณของเรา เราจะพบกับ ความท้าทายอีก 2-3 อย่างในชีวิต เพราะโดยปกติแล้วจะมีการต่อต้านบางอย่าง ที่ทำให้ไม่ไว้วางใจ ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกำลังส่งผลดี ณ จุดนี้แทบเป็นไปไม่ได้เลย ที่จะไม่ได้ยินสัญชาตญาณของเรา หากเราเป็นคนที่พบว่า ตัวเองอยู่ในงาน ความรัก หรือสถานการณ์อื่นที่ไม่มีความสุข เราอาจอยู่ในจุดที่รู้สึกติดขัด เพื่อให้หลุดออกไป เราสามารถให้สัญชาตญาณนำทางได้ สัญชาตญาณของเรา เพียงนำเราไปในทิศทางที่สอดคล้องกับความดีสูงสุด ยิ่งใหญ่ที่สุด ทิศนี้มักจะเป็นทิศที่ให้ความรู้สึกเบิกบาน อ่อนโยน เติมเต็มให้กับเรามากที่สุด ให้เราเต็มใจ เชื่อในสัญชาตญาณต่อไป ในขณะที่เราก้าวไปสู่ การเดินทางที่น่าอัศจรรย์เบื้องหน้า อายันแห่งความอุดมสมบูรณ์ เดือนนี้มีคริสมายันในซีกโลกเหนือ และคริสมายันในซีกโลกใต้ 10:58 น.ตามเวลาตะวันออก 21 มิถุนายน 2023 อายันหมายถึง เวลาแห่งความสำเร็จ และการเริ่มต้นใหม่ หากมีสิ่งใด ที่เราพร้อมที่จะแก้ไข ปล่อยวาง คริสมายัน เป็นเวลาที่ต้องทำ จากนั้น เราจะสามารถเข้าสู่ช่วงต่อไป ของการเดินทาง ด้วยความรู้สึกสดชื่น มีพลัง และพร้อม ที่จะสร้างชีวิตที่เราปรารถนามากที่สุด ธีมหลักสำหรับอายันนี้ คือความอุดมสมบูรณ์ ความอุดมสมบูรณ์ มีความหมายกับคุณอย่างไร ความสัมพันธ์ของคุณ กับความอุดมสมบูรณ์เป็นอย่างไร ในช่วงหลายปีที่ผ่านมา คุณใช้ชีวิตอย่างอุดมสมบูรณ์ ในแบบที่คุณรู้สึกกว้างขวางหรือไม่ หรือรู้สึกอย่างอื่น คุณพร้อมหรือยัง ที่จะโอบกอดความสัมพันธ์ อันเปี่ยมด้วยความรักมากมายกายกอง การถามคำถามประเภทนี้ จะช่วยให้เราใช้ประโยชน์ จากพลังอายันได้ดีที่สุด เนื่องจากคำตอบจะเปิดเผยออกมา ในลักษณะที่สนับสนุน จากนั้น เราสามารถใช้ความคิดเห็น ที่ได้รับเพื่อปรับแต่ง เยียวยา หรือกระชับความสัมพันธ์ของเราให้แน่นแฟ้นขึ้น ในแบบที่รู้สึกสอดคล้อง กับตัวตนที่แท้จริง ที่สุดของเรา อะไรที่คุณพร้อมที่จะปล่อยวาง และพร้อมที่จะสร้างมากขึ้น เพื่อที่จะได้สัมผัสกับความอุดมสมบูรณ์มากขึ้น คุณเต็มใจจะทิ้งอะไรไว้ เพื่อที่คุณจะมีพื้นที่มากขึ้นสำหรับความเป็นจริงที่คุณต้องการ คำถามเหล่านี้เป็นประโยชน์ ที่สามารถสร้างแรงบันดาลใจ ให้เราพร้อมรับความอุดมสมบูรณ์มากขึ้น พลังงานรอบอายัน สามารถทำให้ความปรารถนาที่แท้จริง และแท้จริงที่สุดของเราสว่างขึ้นได้ นี่เป็นเพราะผู้คนนับล้าน ที่รับรู้ทางจิตวิญญาณทั่วโลก กำลังทำงาน ร่วมกับพลังงานเหล่านี้ เพื่อช่วยสร้างสนามแห่งความรักที่รวมเป็นหนึ่ง ซึ่งสามารถสัมผัสได้ด้วยความตั้งใจง่ายๆ ในการทำเช่นนั้น เมื่อแตะเข้าไป ในสนามแห่งความรัก ที่เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันนี้ มันจะกลายเป็น เรื่องง่ายมากขึ้น ที่จะเข้าสู่สภาวะของการไหล ซึ่งเป็นเวลาที่ เรามีพลังมากที่สุด ในแง่ของการสร้างและการสำแดงโดยเจตนา เพื่อเชื่อมต่อ กับเขตแห่งความรัก ที่เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ฉันขอเชิญคุณ ให้ใช้ช่วงเวลาสั้นๆ ตลอดวันที่ 20 ถึง 21 มิถุนายน ให้คุณหลับตา และยืนยันดังๆว่า ฉันเปิดรับการสังเกต และรับความอุดมสมบูรณ์ของชีวิต ฉันเปิดรับการสังเกต และเปิดรับความอุดมสมบูรณ์ของชีวิต ฉันรับความอุดมสมบูรณ์ของชีวิต จากนั้น ให้นึกภาพผ้าห่มสีชมพู กุหลาบสีอ่อนล้อมรอบตัวคุณ อย่างอ่อนโยน เปิดเพลง เต้นรำ ตามที่คุณจินตนาการ ว่าแสงสีชมพูนี้ ไหลผ่าน รอบตัวคุณ กระบวนการนี้จะช่วยปลุกหัวใจของคุณ ที่ซึ่งความรักและปัญญาที่ยิ่งใหญ่ที่สุด เข้ามาในจิตสำนึกของคุณ จากจิตวิญญาณของคุณ ความรักและปัญญานี้จะนำทางคุณไปสู่การสร้างความเป็นจริง ที่สอดคล้องกับวิสัยทัศน์สูงสุด ที่คุณมีต่อชีวิตของคุณมากที่สุด ฤดูกาลใหม่ที่สดใส สวยงาม และอุดมสมบูรณ์สำหรับพวกเราทุกคน ด้วยรัก เรารักคุณเสมอ